สวัสดีครับผมเมื่อนี้มีโอกาสดีมากเลยว่าจะไปเล่นน้ำแล้วครับผม ตอนนี้เจอกันครั้งที่สองครับเคยเจอกันอยู่งานไอเชียงแถวแล้ว
เปิดกำลังการได้ไหมเปิด
กลางเต็นท์ตอนนั้น นี่ครับผม สวัสดีทักทายก่อนเลย
สวัสดีครับ
แก๊งหัวหน้าแก๊ง104ครับผม
เจอกันอีกแล้วกับพ่ออแก๊ง104ครับผม สวัสดีอีกทีหนึ่งเฮียตั้มหำต่งครับผมมื้อนี้ก็ได้ กลับมาจากสกลนครก็ได้แวะมาเล่นกับไอ้ไส้พี่เรนู
แวะมาเรื่อยๆได้อประเทศนี้
Luk Esan เล่นกินเที่ยวนะครับมื้อนี้สิมากินข้าวปุ้น มีว่าข้าวปุ้น
มี
<laughs> ข้าวปุ้นกับก๋วยเตี๋ยว
ได้เลยครับผม
จัดไป
มานี่ต้องได้กินสายเสียนเนาะแต่มื้อนี้เฮ็ดอาหารอีสานบ้านๆให้กินก่อน
สายเส้น
เออ
โอ้ยผู้ใดรักเกือบหวานกินโอ้ย
ผู้ใดคือรอแท้นี่
โอ้ย โอ้ยโอ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ช่องไหนครับนี่
ช่อง Luk Esan ครับผม
สวัสดี FC ช่อง Luk Esan นำเด้อครับผมน้องอามกันนวลครับผมสังกัด104เรคคอร์ดครับ
ครับ
มื้อนี้มากับทีมงานแก๊ง104ครับเฮียตั้มหำต่งครับผม
เพลงใดครับตอนนี้
ตอนนี้ ที่เพิ่งปล่อยไปกับเป็นผลงานเพลงหัวใจงงๆครับผมกับนกกระหกตาโปแต่เพิ่งปล่อยสดๆร้อนๆเลยก็คือหัวใจงงๆครับฝากพี่ฝากน้องนำเด้อครับผม
แจ็คทอนกันนะ
บอกเลิกเขาแต่เจ้าของให้ที่พลาดพลั้งไปทิ่มเจ้าในมือนั้นเวรกรรมก็เลยตามทันเหตุให้อ้ายนั้นต้องเสียน้ำตาพอสิมี ทางใดบ่ที่สิพอให้อ้ายแก้ ตัวคิดได้ก็สายแล้วตัวหัวใจ โง่โง่
โอ
ครับขอบคุ้ณหลายๆครับผม
สวดเลย
เดี๋ยวคนสิฟังหลาย
แล้วก็อันนี้ไอ้ขวัญนะครับเนาะ
เขาไปเบิ่งใน YouTube
ไอ้ขวัญครับผม
ใช่คน 104ครับ
เด้อครับผมผลงานเพลงนี้
ครับครับสุดยอดดีหลีครับผมโอ้สั่น
ฝากทีมงาน 104 เลยนะครับ
เด็ดๆเลย
บ่ฮ้อนตีนครับผู้ใดลอยเกิบผมบ่
สวัสดีครับ ช่องฮองปง Channel ครับก็
นี่ครับไอ้พงนะครับเนาะ
มีโอกาสได้มาเล่นน้ำอ้ายเพิ่นเนาะ
ขอบคุณครับ
อ้ายธนูนะครับก็ดีใจนำมื้อนี้ครับก็ฝากเลยนะครับเด้อฝากช่องฮองปง Channel นะครับเนาะเดี๋ยวมาเล่นนำกันครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมจะไปลากบักฮุงมาจำอยู่
เดี๋ยวหาจานออดกันโว้ถึกแฟนคลับหุ่มอยู่ทางผีครับผม
เฮ้ยว่า
นี่ของแท้ผมเลยนี่
ไว้ติดตามเพื่อนมาสะดวกแล้วเต้ตีกันก็ตำมันหูโอ้
จัดให้เลยนี่ขวดใหญ่เลยนี่
นี่หมดครับโอ้ครบชุดของอยู่ของกินหลายอย่างครับผม
สวัสดีไปล่ะ
สวัสดีแล้วครับสวัสดีก็ได้ครับผม
ใส่กล่องนี่ไง
ฮะนี่เด็กกล้องก็ได้โอ้สวัสดีครับคุณกล้อง ครับ
โอ้ยบ่ทันตายตัวนี้
ว่าท่านตายแล้วนี่
เดี๋ยวเก่งเรื่องยังก่อนจานวัดนี่
ฮะ
ไม่ใช่วัดเก่งเรื่องยังครับ
เรื่องสี
<laughs> แน่นอนเลยครับ
นี่แม่งจะกระจันครับเป็นเลยครับ
สอนผมมาเด้อมื้อนี้เด้อ
ได้
ครับผม
สอนลงดินพร้อม
อาจารย์ว่าจะไปสอนแก่ใบน้ำเด้
แม่นบ่
ครับจะไปสอนแก่ใบน้ำครับ
คนกับของแท้กัน
เดี๋ยวได้กินยังครับท่านกินยังนะ
โอ้แม่งกระจันครับโอ้หากินยากครับนี่กินสดๆแบบนี้ครับมัน
โอเคครับ
เดียวเลยเนาะ
สุดยอดครับ เดี๋ยวบัดนี้ สิลงน้ำงุ้มหมกหอยมากล้วยสู้กินได้บ่นะครับผมถ้าเบิ่งครับ ติดตาม
จวดแล้วครับนี่จวดแล้ววะ
จวดแล้วครับเบรกนึงแล้ว
นี่ครับนายทัวร์มาตำหุงซอยมื้อนี้
ครับ
ผักกินดี
พ่อครัวคนรอครับผมนี่แม่นหมดครับผม
ของแซ่บ
นี่ล่ะ
คุณโอ้อีหยังนี่
นี่ก็
ภาพยนตร์โค
ปลาแดกก็มีเด้อปลาแดกมาโซ่ได้ว่าสิทอดปลาแดกสู้กินเนี่ยปลาแดกปลานิ่
ปลาแดกปลานิ่นเนี่ย
อันนั้นปลาขาดบ่ได้
ปลาสดนี่ปลาแดกนี่ปลาแดกปลานิ่นอยู่
ปลาอย่าง
ฮะ
ตัวนิดหน่อยไหมขันร้อยสีหลีหูจักได้ปลานี่
ไปยัง
ไปครับของ
เออปลาขับของแม่นนี่หรือวะแม่นแม่นแม่นครับโอ้
นี่ล่ะที่เด็ดเลยแหละนั่น
สายจวดมาพอกันนี่
มีแต่ของแซ่บๆครับเบิ่งเพิ่นเตรียม
ใส่ครับใส่
โอ้ต้องใส่หมูกุ้งหมู
แล้วก็ที่เด็ดผมสิเฮ็ดให้
ปลานิ่นภาพยนตร์
หมูพะโล้ครับผมต้มหมูพะโล้ไปเปื่อยก่อนเดี๋ยวลงหนองกัน
เนี่ยของบ้านหลาย
ไอ้ที่ต้มไปเปื่อยเลยครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมยามครับผมสำหรับแก๊งร้อยสีแล้วก็มีน้อง หักครับผม
ครับผม
แฟนคลับแก๊งร้อยสีบ่
บ่แมนอยู่ครับ <laughs> อะไรก็เลยอย่าว่าบ่แมนครับผมหอยแมนบ่ผม
เอาซะก่อน
ที่ได้ขับรถให้เพิ่นอยู่เนาะ
ซ่องยังก็
สุดเท่ Channel ครับผม
โอเคครับ
ฝากนำเด้อซ่องไอ้โน่
หัวหน้าใหญ่ผมไอ้อ้วนซื้อยังก็
เอาสิลงน้ำมาเด้อบัดนี้
ไอ้หยังก็ฮือบ่แม่นแม่นหยังดอกแต่ละมื้อผมต้อง
เสียงเพลวเสียงเพลวกินฮอดเพิ่นอยู่จานเพิ่น
ผมก็เลยว่าแต่ละมื้อผมเบิ่งอันซ่องไอ้เพิ่นตอนตื่นทุกเช้าเลยซ่องไอ้เสียงผมยังบ่ค่อยได้เบิ่งเลยมากคัก
หยอก เราแน่นอนอีหลี
นี่โอ้ยผม
ตรงอีหลีเด้เบิ่งของแท้กันนะตรงอีหลีว่ะ
กางเกงในบ่ได้ใส่
ตรงอีหลีว่ะ
โอ้ยพี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ย
โอ้ของแท้อีหลีครับผม
เอาบ่เปิดอีหลีบ่ช่องเจ้าเด้
ต้องขอบคุณยายหลองความมือนี่จะพาหาหอย เห็นได้ยายหลองเป็นตรงมีหอยบ่
อันนี้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการหาหอย
เราต้องห่วงหากิน
มันมีมันก็อยู่น้ำริมฟังน้ำตา
ครับแล้วจิลงหากันแล้วก็โอ้สุดยอดครับดีใจดีใจต้นเลยหอมเลยหมดเลยไทยตาล อ๋อ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปรอเปื่อย
หัวใจ นี่แหละครับพี่น้อง
แต่งเองเลยว่ะพี่
บอกเลิกเขาทั้งๆที่ใจยังเฮาหักอยู่มันบ่มีผู้ใดทำใจได้ดอก ตราบใดที่เฮายังซัวอยู่ เฮาก็ปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่าเฮาซะ
แม่นครับ
ความหักมันบ่แม่นการครอบครอง
บ่คิดว่าสิเฮ็ดตัวดีขึ้นมาจังซั่น
เพียงแค่เฮายืนมองเห็นเขาสีกันเฮาก็มีความสุขแล้ว เนาะเขาไปได้ดีก็ปล่อยเขาไปซะอ้าวเอ้ย
มีความสุขหยังคือไห้จังซั่น
ไปดีบ่ว่าดอก
จากว่าอายเอาหยังเฮ็ดใจที่ทิ้งเจ้าไว้ให้เสียน้ำตาเพราะสิ่งนี้อายกลับเห็นค่าในวันที่สายไป
ต้องเติม
โอ้ย บอกเลิกเขาแต่เจ้าของให้หัวใจ
หัวใจ
ความหักคือการให้ เธอได้ไปสีกับเขาซะ
เออ
เดี๋ยวออดสิทำใจเอง
แม่นครับ ยินดี ยินดีนำไปได้ดี
นี่แหละครับเขาว่าความหักคือการให้งางๆเลยพี่น้องกินฮอดเขา
ครับตอนนี้กำลังได้ที่ครับผม กำลังปิ้งปลาไข่ นี่ครับขาดอะไรครับจะลองกำลังปิ้งปลาตำแจ่วให้ครับผม
กำลังตำแจ่ว ตำแจ่วไว้แต่จำ
ครับผมแจ่วกรอบ
กับปิ้งปลา
สุดยอดเลย
เอาอยู่ไหม
เอามีใส่ประกอบออก โอ้โหน่ากินมากเลยครับผม
สุดยอดเลย
ครับผม คนอย่างไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนี่ครับผม มาครับใส่ครับผมมันมีกลิ่นอะไรนี่ลอง โอเคเนาะครับเนาะ ในลองเฮ็ดแจ่วเมื่อกี้นี่แซ่บมากผมแต่เขากำลัง ใส่ย่าง
ก็นี่นะแบบมันเป็นธรรมชาติ
มาเบิ้งอ้อมหนูสูตรน้องปองครับผม กายทักกันบรรเลงไปเล่งไป อันนี้ที่เด็ดด้วยครับนี่ปลาแดกปิ้ง เราเบิ้งนะครับผมปลาแดกปลานิ่น เป็นมกคือมกเลยครับ นี่ครับหนูสองโตเลย โอ้ยสุดยอดเลย หาเองพร้อมเอาไปยิงมาพร้อม
หมูเจ้านี่ข่อยอ้วนแค่ละ
นี่ครับ น้องๆอยู่บ้านไม่ต้องห่วงอยู่แล้วของแท้ผมมีซื้อ
ข่อยกำลังลดได้ 10 โล
ใส่พริกสด
แม่นครับตามจริงต้องใส่พริกแห้งครับพริกแห้งบ่มี
โอเคครับผมมันมีทุกอย่างนะน้องคนเบิ่งดีๆมีมะเขือน้อยเขืออ่อนอย่างนี้เบิดเลย จัดให้ทั้งสุรินทร์เพิ่นประทับใจเลยทั้งเฮากินแบบใด
แล้วมันจะเสียบบอมหนูแล้ว
ให้ลองซิมก่อน ที่เด็ดเมนูเฮาเยอะแยะนะ
แซ่บอีหลี
แจ่วนี่ลองบ่ แจ่วสูตรผู้ไทยครับผม
แจ่วธรรมศาสตร์
ครับ
ใส่หมูนี่มันหยาบๆอ่ะ เนี่ยโอ้ย
แซ่บมากเลยครับผมกรอบนอกนุ่มใน กรุบ
อย่างเนาะ
ครับ
อย่างทานมันดีเลยเนาะ
สุดยอดเลย โอ้โหเหมือนผักใส่ไปที่นี่สุดยอดเลยครับผมออมหมู
ใส่บ้านให้อินดี้ครับผม เว้นแล้ว
แต่เราขอเวลานอกแป๊บนึงครับผม <laughs> อยู่กับสองของปอง Channel ครับตอนนี้
ฮ่องปงครับผมฮ่องปง
ครับผมตำจักจั่นสูตรนี้ลองผมใส่พริกขั่วลงไปก่อนเลยเลยครับผม
ใส่พริกผง
เด็ดลงเลยครับผมที่นี่ รอเบิ่งความแซ่บครับผม ตำจักจั่นสดๆสูตรไทยสูตรนี่ลอง
จริงคนอยู่ระยอง
โอ้ทีมไอ้ ทีมของไอ้เล่าวน่าไอ้ที่เขา สาวเล่าวก็มีเมาเล่าว
ก็แหละสิเมียนนะเพราะว่าทีมเรา
กำลังนอนหลับฝันดีครับผม ผมกำลังพักผ่อนครับช่วงนี้ แดดกำลังสวย พามาชมเมืองรถร้อยสีครับผมแล้วก็ขี่รถอย่างว่าแน่ โอ้โหจนล้นกระเป๋า รถแรงเลยครับนี่ พวงมาลัยเบาะแต่งพร้อม
โอ้ย
คนเขาว่าคนของใหญ่ที่กวนดังเนี่ย
สวัสดีครับ
มาลอยนอน
แบบว่าไม่กล้า
พักผ่อนจะเข้าก่อน
หิวเขาแล้ว
ยังมาแรงเอาต่อ
ไปลุก
กล้าแบบว่าสิมาแบบ มาลอยเงี้ยต่ำเนี่ย
แมน
แล้วหูตัว
ดูทัดเสย
หูทันว่าเราไปลอยดู
ครับผม มาเรากำลังจะจัดเครื่องเสียงกัน
เราไปลอยดูแล้วก็เลย
กดค้างก่อน
ได้ให้บุญเติมเจือมให้ครับผม มาเบิ่งสองทางอุบลครับที่เรากำลัง ชมผลงาน
ครับผม สวัสดีอีกรอบด้วยครับเด้อสวัสดีครับฮองโป่ง Channel ครับ
มาซิมวันนี้ประเทศนี้
วันนี้ มากินในขอหนูเพิ่น
เยอะแยะครับมาจบง่ายครับเมนูหลากหลาย
สูตรทั้งนี้นะ คนละสูตรกับทั้งอุบลนะ
แซ่บวอประเทศ
แซ่บสูตรนี่แซ่บครับ สูตรตากแห้งบ่ หนูตากแห้งมันหลาย
นี่มาซิมนี่ผมครับ
ใส่สองสูตร
หนูตากแห้ง
จังหน่อยครับ
ครับ
จังหน่อย
ตักสองเปิดด้วยน้อง มาครับ เขาห่อให้เบิร์ดติบเลย
เบิ่งสดให้เบิ่งนี่
ครับ
จะค้ำมึงดู เบิ่งยังนี่
จักจันครับ
จักจัน
เอาหนูก้อนก็ได้ครับผม
เอาหนูก่อนเนาะ
ครับเมนูไอ้มัก
เบิ่งโอ้ยแนวเสียบ
<laughs>
โลจาเบอร์
ตกใจ
ตักอีกตักอีก
ปานเนี่ย
ตกใจ
มาครับชิมขัวหนู
เอาข้าวหมอเลยบ่
บ่แล้วครับตักมาเลยตอนนี้แซ่บ
ครับครับเดี๋ยวผมโทรบอกให้
ครับมีแต่เนื้อครับ
เอาเนื้อเนื้อนะครับ
เด็ดเลยนะครับผมนั่นแหละอู้หนังมันนี่ผมหมักเลย
อ๋อบ่
เนาะสดเลยครับผม
เบิ่งขออนุญาตสดนะครับเด้อ
นั่นนะครับผมแซ่บ
โอ้แนวเสียบเลยเนี่ย
ถ้าบนก็เป็นแซ่บเพื่อนเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดกินแต่ว่าคนละแบบกัน
สู้กินครับ
เป็นไหนเป็นไหน รุนเลยใส่ผักใส่ด้วยนี่สูตรนี้
สูตรแห้งไร
ต้องมีขมนิดหน่อยด้วย ตามนี้ครับตามนี่ตามจักจันสูตรผู้ไทยนี่ลองครับวันนี้
คุยได้บ่นะครับ
คุยเลยครับ
ตามด้วยกันใส่อันบักม่วงมาครับเนี่ยโอ้ตัวนี้แหละครับสุดยอดครับ
ตามหาผักด่วนเลยเมนูนี้
ม่วงเลย นวดดีนวดดี
มาแต่ค่ำครับ
อาหารบ้านเฮา
ฮัลโหลครับผม
ฝีมือยายหลองไม่ต้องห่วงครับผมหิวก็บ่อง
อาหารสูงเลย จักจัน
หอมดีเป๊ะเปรี้ยวยังพอดีเลย
สูตรแห้ง
หลองแน่นอน
ใส่สองสม
นี่คนขวหนูสุดยอดเลย
ครับ
เยี่ยมมาก
กัด
ลองนั่งครับนั่ง
กัดแก้มเลย
เบื้องหน้ากันแบบนึง
จารอดออมหนูออมหนูเร็วเร็ว
ว่าไป
ซิมคำหนึ่ง
โอ้เลย
เอาเลย
ว่าไปก็ต้องเซฟ
เจ้าอยาก
นี่นะพี่น้องนี่นะครับคนบ้านเฮาเหนียวจัดไปครับผมหมักผ่าแพ้ดำเด้ประเด็น หวังดูค่าคอเด้อดูไงอยู่เด้อลองให้เขาสินไงเออคัดออก น่ะเห็นว่าคนมีคนแนะนำว่าเขาให้ยำเด้อ
สุดอีหลี
เออ ครบทุกอย่างครับมันนี่ไหวพลาด ผักนี่เรียกเอาเลย แกนอดว่างเลยผักเอาตามบ่ผักนี่ โอเคตามผักได้ครับ
พักนี่ยังครับ
ผักติ้วครับผักติ้ว ส้มๆเปรี้ยว
นี่แหละเคยฟังบ่พี่น้องที่เขาเจ้ากล่อมลูก เก็บผักติ้วไปใส่แกงเห็ดไปใส่เบ็ดได้ปลาขอใหญ่ หัวขาบใส่หนึ่งใส่ผักหอมตะกี้อีแม่กล่อมเฮามันติดอยู่ในสมองนะครับ เป็นเพลงกล่อม
ๆผักติ้วใส่ปลาคอใหญ่อีหลี
นะครับ
เข้ากันที่สุด แม่นว่าจานอด ผักติ้วต้องต้มใส่ปลาคอใหญ่นะครับเนาะ
แม่ครับ
นี่เป็นเปรี้ยวๆคือยังเอาใบบักม่วง
ใจว่าวันที่นี้
คือใบบักม่วงเลยพี่น้องผักติ้วเนี่ยมันจะเป็นแบบสมๆ
กินกับหอมอมนูเลยที่นี่นักร้องเสียงดีครับผมส้มๆทั้งดีมาก
ดูอีสานกินเที่ยว
โอเคนะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่นถ่ายคลิปมาก่อนครับ
สุดยอดครับผม
จะมาก เดี๋ยวมี challenge ในช่องในทีมงานหลอยสีนะครับผม มากันแบบเปิดแพ็คเลย
มาสู้กันนี่แหละ
ความเหงา
ขาดอะไรเมนูเสร็จนะครับ
ไร้คุณค่าในวันที่สายไป นั้นต้องเสียน้ำตาบ่ม
นี่ครับนอกีมืดไปผู้หนึงแล้วทางนี้ก็เลย
ค่า สุดท้ายอ้ายก็
มานอน
วานแต่อาจารย์ออดผู้เดียว
ฮู้ว่า นกกะฮู้กันนามันก็คืออ้าย
นั่นละที่เด็ด
นะครับเสียตีเรียนเชิญนะครับ
มีด้วยหอยด้วยครับผม
มา
มาครับเมนูอีกหนึ่งเมนูครับผมนี่เมนูแบบอีสานขาดบ่ได้เลยนะครับ แต่อาจจะเป็นหนังวัวครับผม อีสานคือหนังงัว นี่ครับหนังสดแห้งสีแห้งนิ่มดีครับผม เคยไปกินแบบเขาเจ้าบ่ทันละหมักแล้วก็กินตอนขาใหม่ๆนี่กีแห้งนิ่ม แต่นี่แห้งแล้วนี่มีสองสุด มื้อนี้ข้างนอกเชฟคนใหม่อู้แต่งตัวเท่พร้อม
สวัสดีครับ
หวังครับ เพื่อนน้องทัก น้องเขาเฮ็ดกับข้าวแซ่บดีครับผมแซ่บทุกเมนูพร้อม ครับนี่นะครับแบบสุดยอด ก็ไปโดนเป็นท่านครับบอกเลย ระวังนิ้วโป้นะ นี่เขาใหญ่มาทำเลแบบนี้ เดี๋ยวอุ่นเรื่อยๆให้เลยครับผมนี่แบบเขาไลเบอรี่มาเลยครับผม
ใจอายมันคิดฮอดเจ้า
เข้านะ
เป็นไงครับคือยังเงียบแต่คิดฮอดบ้านบ่
หลายเด้ คิดฮอดแฮงยามกินเหล้า
ฮะ เบาหวานขึ้นมานี่กินข้าวหลาย
โอเคครับผมปาดมันนะครับผม
ฮอดเจ้ายามเมา
ช่วงนี้กินหลาย
อย่างเงี้ยต่ำโชว์คำยังไงอาจารย์นอดต้นคำนะ
อันนี้ยัง
ที่เลิกกัน
อันนี้อ้อมหนูนะครับนี่ซิมบางแหน่นี่ฮะเราซิมด้วยนั่นน่ะ
ลืมหมดแล้ว
ยัดไปครับผมใส่ผักใส่
เมายามใดอ้ายก็คิด
ขมอำลำแก้ว
ในการเด้ฝีมือเด้
อีบ้าน้อคนเมา
คุณเติมไม่ใช่ปะ
เดี๋ยวก็มาซิมอีกคุณเติม เอาขาหมูนะครับอามให้เฮียตำน้ำเนี่ย
โอ้โห อ้อมหนูใส่มาใส่
เอาสักก้อนนะครับผมเปื่อยลุยเลยแหละ
เอาเนี่ย ขาหมูบ่เนี่ย
แมน อยากได้เส้นเนาะหรือเสาจะว่ากันตอนเส้น
แซ่บแซ่บแซ่บ
ได้ไหนได้วะ
สุดยอดครับ
จานอดมาแล้วครับผม
งดเจนไว้ก่อนพี่น้องเนื้อก่อนครับเพราะอยากกินเนื้อก่อน
เพราะอยากมาหา
เอาเลยจวดเลย
คอร์ดเพลงเพราะอยากมาหาแม่นบ่ฮะ
โอ้
สุดใจโอ้สุดใจคอร์ดเพลงสุดใจ
บุ้ยคำนี้มันเป็นเสียบ
สุดยอดเลย
เนี่ย ช่วงนั้นเขาเมื่อกี้นี่คือเจ้าของฮะ
โอ้ยเฮ้ยไม่อยากหรอกไม่อยาก
นะนี่เลยอาจารย์น็อตนี่เลย
สดมึงจะคำ
คากิที่เขาเอิ่นครับนี่
คากิ
อีหลี
นี่
เอาครับผม
ว่าจอกหมูมันไว้
ชิมนะครับนะครับครับเลย
แซ่บนะ
โอ้รอบสองเลยครับนี่รอบเมื่อกี้นี่ปลูกของกันเนี่ย จิ้มน้ำจิ้ม
บุญเติม
จิ้มครับผม
เติม
เออ
บุญเติม
โอ้
มาพี่
เอิ้นกินเขาดีพร้อมแน่นอนครับผม ตามด้วยกัดเลยครับกัดเลยหยิบเลย
สุดคักอีหลีครับ
กัดให้เลยครับนี่
เอามาปัด
ของแท้
ในหมอเยอะอยู่ปัดได้เลย
ครับ
สุดคักอีหลีขาหมูพี่น้อง
สุดยอดเลยครับ
มันนัวมากเลยนะ
แล้วเอาแก้วให้นะ
แก้วไปครับ
ขาหมูสุดคักอ่ะ นี่เบิ่งใหญ่ๆเลยนี่
เปื่อยแซ่บพอดี รสชาติมันโอเคเนาะหอมพอดีเลยพะโล้ยังแบบ
แซ่บแซ่บ
มาเพื่อจะถาม
แก้วมาแก้วมา
นะครับ วังเว้นนี่เป็น บุญเติมตอนนี้ นักร้องดังเขาแล้วเอาลายไหมสวยอีหลีครับผมสุดยอดเลยอาร์มกันวันครับผม
แสดงว่าเพิ่นว่าละเอียด
แต่ว่าแซ่บแซ่บจริงป่ะครับ
แซ่บอีหลีครับ
โอเคครับผม
มันเข้าเนื้อนะครับ
แมนครับผมแต่เห็นเมนูนี่บ่ต้องห่วง
โอ้
ผมมีจืดจางซ้ำลานแบบแซ่บๆเลยผมบอกเลยเด็ดครับ
ละเอียดครับผม
เขากับขอบคุณพร้อมคุณให้เรื่อยๆตาเว้ยเป็นสั้น
เด็กแนวครับ
ตาเริ่มหวานแล้วครับ
แต่เขาจะมีเมนูรอบดึกรอเบิ่งให้ย่อยยักหน่อยก่อนนะ กำลัง
มีกบสอง
กำลังปูที่นอนนี่ครับผม
ก็จะกำลังอวยแล้วอยู่ อ่านหาหมอน้อย
หมอจะพาไปลองเพลงตามเซียวอยู่จังหน่อย มาครับ ติดใจดีนะครับสุดสอง
ไปหาบุญเติม
กินน้ำมวน
เติม
หางด้วยการเลยครับผมรูดหางให้ดูหน่อย ครับผม
เอาบุญเติม
โหแต่ขาใหญ่ๆโหตอนนั้นยังไม่เปื่อยขนาดนี้ตอนนั้นนะ แต่กินได้สะใจดีผม นี่รอบนี้เปื่อยยุ่ยเลยเป็นไงครับเป็นไงครับ โอเคเนาะ สุดยอด ลองติดใจเมนูนี่เมนูเก่งผมบ่อยากให้แบบผิดหวัง เห็นกินแล้วก็หูเลยอย่านอนว่าอะไรครับ
ครับผม อีดีครับ ยอดยักษ์เดียว
โอเค
เพิ่นว่ามันจะบวกแรกก็จะ
ผู้ใดอะไรเลี้ยงหน่อยแล้ว
โอ้ยดีกันเนาะ
มึงจัดรถ104ครับผม ยอมแพ้อยู่บ่ครับนี่
วันนี้ขอตัวกันครับขอหนี
บ่ได้ดอกมาลุกมา <laughs> บ่ให้นอนครับผม
ครับ
บ่ได้
มีหลาย ส่วนตอนเนาะ อีหลี
สารพันจัดออดกันครับผมนี่
วันนี้
ผมให้แล้วก็ญาติดึงออก เอาเข้าไปครับ
เมื่อยอีหลี
อ่ะ ผงไว้อีกหน่อย หอมบ่ผมหอมบ่
หอมหอมหอม
หอมอยู่ครับ
ครับผมจะว่ากัน
อาจารย์ตั้มอาจารย์ตั้มนอนนั่งหมุนครับ เดี๋ยวจะไปกวนเบิดเลยมื้อนี้
มีแนวเบิ่ง ไปเรื่อยๆกันครับ
ไปเรื่อยๆจั่งใด เออออกหนาวมากหน่อยไหมบ่มีหมู่นี่
บ่ สิมีแนวให้เบิ่งไปเรื่อยๆเพราะ
โอเค
ได้ มักได้ม่วนกันนะ
ครับผม
อีหลีครับ
อย่าว่าแน่นอน
แม่น
<laughs>
นี่เว้าจากใจจริงครับผม
บ่ได้ดอก เดี๋ยวสิลุกปลุกขึ้นมาครับผมจักหน่อยนี่ มันตี 2นึงอยู่นี่
ลองเบิ่งครับ
นอนแล้วบ่ครับสินอนแล้วบ่ ยับขึ้นไปดีๆ เออ นะครับเราจะนอนแล้วประมาณตี 3สุดแล้ว โอเคป่ะครับผม เนี่ยคือว่าสายสีคือสินอนเนาะ เติมโกนแล้ว
สีบ่แล้ว
เนี่ยผู้ใดโกนดังกว่าหมู่ โอ้พี่บุญเติมดังกว่าหมู่ แล้วผู้ใดดังกว่าหมู่
หืม
เจอมื้อนี้เราสินอนกอดกันอยู่นี่ครับมื้อนี้ บรรยากาศ เอาปิดท้ายผมแหน่กูดไนท์ราตรีฝันดีสวัสดิ์ เร็วๆ เอาทักทายแฟนคลับ
โอ้ยครับมัน ไวเลยครับมันโอ้ยอยากสีกับบ่แห้ง
มาสิว่าห่มไว้
แห้งกับบ่มีบัดนี้ โอ้ย ได้เพิ่นว่าไปพักก่อน
เฮ้ยเขาลุกแล้วรบกวนข้างห้องว่าแล้ว
เอ้า
คนบ้า ไม่ตายขึ้นมาแล้ว
โอ้ย
มึงที่นอนบอกลงมาฝูก็นอนเรือน โอเค หลับฝันดีครับผม โอ้เสียงกวนผู้ใดเมื่อกี้นี่
ฮะ
เสียงกวนไปครับ
นี่แล้ว นั่น ว่าเขาอีก
โอเคครับผมนอนดูแลทำกันอยู่เนี่ยครับ บรรยากาศห้องน้ำห้องในก็มีครับผมเต็มที่
ครับผม พี่เป็นน้องกันเป็นหมู่เป็นพวกกันนั่นคืออะไร
โอเคครับ
บอกหยังกันบ่เคย ผิดพลาดบ่เคยเสียใจบ่เคยหยังครับอีหลี
ครับ
โอ้
หาแพงกันเนาะครับเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้มันคำบอกผมก็โอ้
แต่เขาเตรียมน้ำไว้แล้วต้องมีน้ำกินครับก่อนนอนไปแล้วครับผมบ๊ายบาย บรรยากาศตอนเช้าครับผมยังไงครับ รับฝันดีปะ
ครับ
ครับผมจะกลับกันเมื่อแล้วครับผม โอเคครับ จานอดเอาไว้ดีแล้วนี่
ผมขอน้ำแป๊บนึง
<laughs> โอเคครับผม ฮอเอาเด้อฮอเอาเด้อครับอาจารย์ตั้ม ทักทายอ้ายแล้วก็ขอบคุณได้หลายแล้วก็กลับแล้วครับผม ขับรถดีๆด้วยครับเด้อ
น้ำท่านไหนครับ
นี่นะครับ